สวัสดีวัน วันอังคารนะครับเพื่อนวันอังคารที่เท่าไหร่เนี่ยวันอังคารที่ ที่เก้านะครับเพื่อนโอ้ยทำงานอีก สองวันก็ได้หยุดแล้วครับเพื่อนอีกอ่า น่าจะหยุดวันที่สิบเอ็ดนะจากที่ไลน์ไปถามอ่า พนักงานที่ออฟฟิศเนาะก็หยุดวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับเพื่อนก็ โอ้ย เดี๋ยวนี้ไป มีงานวิ่งงานสามที่นะเรื่องนี้ไป ไปแถวบางบ่อเนาะไปบางบ่อแล้วก็ไป อ่า ไปศรีราชาแล้วก็ไปแหลมฉบังนะครับเพื่อน ก็สามงานนะครับวันนี้ ยังไม่ได้ออกจากออฟฟิศเลยครับเพื่อนไป ขึ้นไปเอาเอกสารมาเรียบร้อยนะไป let's go กันออกเดินทาง ก็วันนี้ก็ยัง มี พวก คนขับรถในออฟฟิศก็ยังมีคนมาทำงานอยู่เนาะบางบริษัทก็ยังไม่ได้หยุดเนาะแต่ว่าเพื่อนๆบางคนก็ ก็หยุดแล้วเนาะบางคนก็เจ้านายก็บินแล้ว คนไหนที่ <laughs> เจ้านายบินแล้วไม่ต้องมาประจำออฟฟิศก็หยุดตามเจ้านายไปเลย ข้อดีของการขับเจ้านายญี่ปุ่นเนาะบางคนถ้าแบบว่าเป็นเจ้านายแบบ ขับให้เจ้านายโดยตรงเนี่ยไม่ได้ขับให้ออฟฟิศด้วยนี่ก็ถ้าเจ้านายหยุดนี่ก็หยุด หยุดตามเจ้านายไปเลยครับ ก็นี่แหละผมก็ชอบแบบนี้เนาะ คือถ้าขับให้ อ่า แบบว่างานแบบ งานบริษัทหรืออะไรบางที่ก็อาจจะหยุดไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพื่อนอาจจะหยุดประมาณสักสามวันสี่วันเนาะตามเทศกาลสงกรานต์ แต่พอขับให้บริษัทที่เป็น บริษัทญี่ปุ่นหรือว่าบริษัท อ่าต่างชาติเนี่ยก็คือ วันหยุดก็ได้หยุดเยอะนะครับเพื่อนผมก็ได้หยุดประมาณประมาณหกวันเนาะ คร่าวๆก็น่าจะประมาณหกวันสิบสองถึงสิบเจ็ด ก็โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวกำลังเดินทางออกไป ไปวิ่งเอกสาร <laughs> ไปวิ่งเอกสารในออฟฟิศ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นคน คนขับรถเจ้านายหรือว่าเป็น <laughs> เด็กส่งเอกสารก็ไม่รู้ครับแต่ก็เป็นงานที่ออฟฟิศนี่แหละครับก็เป็นงานวิ่งเอกสารระหว่าง บริษัทกับโรงงานเนาะเพราะว่า บริษัทผมไม่มีไม่มีแบบอ่ารถส่วนกลางโดยตรงเนาะก็จะใช้เนี่ยครับรถ รถแบบว่าที่เป็นของอ่า เจ้านายด้วยแล้วก็ <laughs> เจ้านายด้วยครับเจ้านายด้วยครับงานออฟฟิศด้วยครับเพื่อนก็ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับวิ่งวันหนึ่งก็วิ่ง ต่างจังหวัดหลายที่หลายทางหน่อยแต่ว่าก็ ไปแบบถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ไปชิวๆครับเพื่อนไม่มีใครมากดดันนะไปก็ งานของเราหน้าที่ของเรา ทำงานตามที่เขาสั่งมาเขาก็ไม่ได้มา ไม่ได้มาเร่งไม่ได้อะไรเราก็เราก็วางแผนการเดินทางของเราเองเนาะเราจะไปถึงที่ไหนที่ไหนทำงานที่เรียบร้อยก็พอ เอ้ยโอเคก็กำลังจะออกจากตึกกับเพื่อน ไปครับ Let's go เดินทางกัน เอ้เรามา ขวางอย่างนี้เขาเจ้าจะออกได้ไหมเนี่ย อย่าลงมานะครับ ไม้กัด Let's go Let's go โอเค เราจะไปถนนข้าวหลามกันนะเพื่อนๆ ถ้าออกซ้ายก็ไปกรุงเทพนะครับ แต่ว่า เราต้องไปทาง ศรีราชานะไปศรีราชาไป ไปถนนข้าวหลามนะครับ <laughs> เกือบผิดเลนแล้วกันเพื่อนโอ้โห <laughs> ถ้าผิดเลนนี่ไปไกลเลยนะ โอ้ภูเขาภูเขา วิ่งทุกวันเลยนะครับเพื่อนโอ้โหช่วงนี้เหมือนออฟฟิศ จะรักผมหรือไงก็ไม่รู้เนี่ยให้ผมวิ่งต่างจังหวัดทุกวันเลย ตั้งแต่วันจันทร์ยันยันวันปิดงานเลยครับ พรุ่งนี้ก็ไปชลบุรีครับเพื่อน <laughs> พรุ่งนี้ไปชลบุรี แล้วก็วันที่สิบเอ็ดนะวันที่สิบเอ็ดนี่ตารางงานออกมาแล้วนะไปไประยองไปอีเทิร์นโอ้ จัดเต็มนะครับ สองอาทิตย์ติดต่างจังหวัดล้วนๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนชิวๆนะ <laughs> งานก็คืองาน น่าจะทันอยู่นะครับผมน่าจะทันเที่ยงพอดี ถ้าถ้าไม่ติดนะครับถ้ารถไม่ติด แต่ว่าจากนี้ไป ไปศรีราชาผมก็ว่าไม่น่าจะเกินสิบกิโลนะครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงนะ เอาละครับเพื่อน จะหลงทางแล้วครับทีนี้ คือปกติแล้ว <laughs> ถ้าเราวิ่งวิ่งมาจากมอเตอร์เวย์เนาะ ถ้าเราวิ่งมาจากมอเตอร์เวย์เราก็ต้องออกออกด่านศรีราชาใช่ป่ะ แต่แต่ที่ผมวิ่งมาทางเลี่ยงเมืองชลบุรีแล้วไอ้ด่านศรีราชาเนี่ยผมต้องออกตรงไหนวะเนี่ย ตายแล้วออกข้างหน้าได้หรือเปล่าเพื่อน ผมก็ไม่เคยเข้ามาทางนี้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นป้ายศรีราชาเนาะป้ายศรีราชาแล้วก็ บางแสนแต่ว่าผมไม่ได้วิ่งไปทางนู้นนะครับเพื่อนแล้วก็ โอ้ถ้าวิ่งเข้าตรงนี้นี่ต้องไปออกนู่นเลยนะครับออกมาบเอียงนู่นเลยนะออกสวนเสือไม่ได้นะ เดี๋ยวดูกันนะครับเอ๊ะนี่ไงครับศรีราชาทางออกสองกิโล โอ้รอดตัวไปเพื่อน ไม่งั้นถ้าเลยไปนี่ไกลเลยนะ ทางออกศรีราชาสองกิโล น่าจะต้องชิดซ้ายนะครับเพื่อน ไม่ได้เปิด จี พี เอส ด้วยนะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ให้ map ผมมาครับเขาให้แต่ไฟล์ พี ดี เอฟ มาผมก็ อ่านดูในไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็เขาเขียนว่าเลย เลยสวนเสือศรีราชาไปสักประมาณสิบกิโลนะ แล้วก็โกดังมันจะอยู่ทางซ้ายมือนะ เป็นโกดังของโรงงาน warehouse ครับโกดัง warehouse อะไร เอฟ ดับเบิลยู อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าจุดที่สังเกตก็คือเขาบอกว่าเลย เอฟ เอ็น ไปนิดหนึ่งเนาะ เอฟ เอ็น นี่มันอยู่ตรงช่วงไหนผมไม่ค่อยได้สังเกตเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเพื่อนๆก็ เดี๋ยวออกศรีราชาก่อนแล้วค่อยว่ากันครับอีกทีหนึ่งว่า จะไปถูกหรือเปล่า <laughs> ลุ้นกัน โอ้ย เสร็จงานที่สองเรียบร้อยครับเพื่อน โอ้โห ฉิวเฉียด <laughs> เกือบติดเที่ยงครับเพื่อน <laughs> หลงทางครับผม ตอนแรกว่าจะเอาเอกสารมาให้เขาเซ็นก่อน แต่ว่าหา หาโกดังไม่เจอนะครับเพื่อนก็เลยโทรไปถาม คนที่จะเอาของมาให้เซ็นนี่ ให้เขาส่งแผนที่มาให้นะ <laughs> ก็พอดีทักไปถามเขาบอกว่าติดเที่ยงนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปช่วงบ่ายแล้วก็เลยวิ่งมา วิ่งเอาเอกสารมา <laughs> วางบิลก่อน <laughs> มาก็เกือบเที่ยงพอดีครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนก็เปลี่ยนแปลงเอาตามสถานการณ์นะ ส่วนโรงงานหนึ่งก็ เดี๋ยวเป็นขากลับพอดีครับเพื่อนพอดีแหละ พักกินข้าวหาข้าวกินกัน ไม่รู้จะไปกินแถวไหนครับว่าจะไปกินแถวแถว เดี๋ยววิ่งดูไปเรื่อยๆนะเพื่อน มีอะไรน่ากินก็จะกินนะก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะเพื่อน คิดอะไรไม่ออกบอก คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็ก๋วยเตี๋ยวไว้ก่อน <laughs> ส่วนกับข้าวที่แฟนทำมาให้ก็ เอาไว้กินตอนเย็นครับเนี่ย <laughs> กินรอบเย็น เอ้ย พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมะรืนอีกวันหนึ่งครับผม สองวัน ก็ได้หยุดแล้ว ครับเป็น รถรับจ้างนะครับทุกวันนี้ <laughs> เอ้ย ไปครับเพื่อน หาข้าวกินกัน ไปครับเพื่อนๆบ่ายโมงกว่าละ น่าจะมาแล้วมั้ง เอ้ยร้อนมากเลยครับส่งเสร็จจะได้ไปหาข้าวกินกัน
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
โอ้หลุมเบ้อเริ่มเลย warehouse warehouse จริงๆก็วิ่งผ่านนะครับเพื่อนแต่ว่า <laughs> อ่าน map ไม่มี map ให้อ่านนะก็เลยวิ่งเลยไปเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆถือว่าประสบการณ์นะไม่หลงกันเลย เป็นสัจธรรมชีวิตของคนขับรถอยู่แล้ว <laughs> ว่าแต่ว่าโรงงานอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย แต่ว่าพี่เขาส่งแบบมาให้อยู่นะครับ นี่ต้องแลกบัตรหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวต้องแลกบัตรก่อนครับขอปิดกล้องเขตโรงงาน โอ้ยเรียบร้อยครับเพื่อนๆโอ้ยมาล่าลายเซ็น แล้วก็ บ่ายโมงครึ่งแล้วเพื่อนๆโอ้หิวข้าวแล้ว ไปหาที่กินข้าวกันดีกว่า กินข้าวเสร็จแล้วค่อยเข้าออฟฟิศ <laughs> กว่าจะถึงออฟฟิศก็นู่นนะครับประมาณ สี่โมงเอ้ยหลุมเริ่มเลย <laughs> สี่โมงห้าโมงด้วยนะครับ แต่ว่ากินก็กินข้าวแป๊บเดียวเหรอครับเพื่อนกินข้าวก็ไม่นานเท่าไหร่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ว้ายร้อนมากเลย ภูเขาทะเลกว้างไกลจะไปไหน ปักใต้บ้านเรา โอ้ยอิ่ม อิ่มตื้อแล้วครับเพื่อนโอ้ กินเยอะไปหน่อยครับ พิเศษ <laughs> ห้าสิบห้าบาทครับมาม่าสองก้อน <laughs> กินแบบนี้นี่เมียบ่น <laughs> กินเยอะแล้วเกิน ก็อร่อยดีอยู่นะครับเพื่อนโอ้โห แต่ว่า แดดร้อนมากเลยครับวันนี้ อ่ะไปครับผม อ้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วก็ let's go เดินทางกันต่อเข้าโรงงานก่อน ย่อยไปในตัว <laughs> จริงๆควรจะย่อยสักแป๊บหนึ่งแล้วเพิ่งค่อยออกไปแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปยืดเส้นยืดสายที่โรงงานนะ แดดร้อนมากเลยครับ ที่นี่ก็มี ขายหลายอย่างนะครับเพื่อนก็ตอนแรกก็ น้องที่ออฟฟิศนี่แหละครับที่เขามา มาโรงงานนะเขาก็มากิน แต่เขากินส่วนมากเขาจะกินร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้ร้านข้าวนี่นะครับข้าวอะไรเนี่ย เจ๊พรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า เจ๊พรโคตรกะเพรานะครับเดี๋ยววันหลังต้องลองมากินนะละมี มีโอ้มีกับข้าวหลายอย่างแต่ร้านก็ดู น่ากินน่านั่งนะก็คนก็เที่ยงๆก็คนมากินเยอะอยู่นะครับ ที่นี่ก็มีโอ้โหเหมือนเป็นแหล่งรวม แหล่งรวมอาหารเลยเนาะ ผมก็กินก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อนผม ไม่อยากกินข้าวเท่าไหร่นะพอดี คือ เรื่องเรื่องคือกินข้าวตอนเที่ยงนี่ มันเวลาขับรถไกลๆนี่มันง่วงนอนครับ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวมันจะได้ไม่ต้องแบบคือมันอิ่มแต่ว่ามันอิ่มแบบไม่ได้อิ่มเหมือนข้าวนะก๋วยเตี๋ยวมันก็อิ่มแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ย่อย <laughs> ไม่รู้นะ อาจจะเป็นความคิดแบบ ผิดๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคครับเพื่อนไม่เป็นไร <laughs> ตามนั้นนะ <laughs> ไปครับวิ่งเข้าโรงงานกันพอดีเลย บ่ายละ เฮ้ยเสร็จงานเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ส่งเอกสารสองที่ โอ้ บ่ายสองแล้วครับผมติด <laughs> ช้าเนาะสื่อสารผิดพลาด ไปรอรถใหญ่ลงของอยู่ ไปรอคิวครับเพื่อนๆส่งของตามโรงงานก็ต้องรอคิวนะ ติดคิวรถใหญ่ ก็ส่งเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนกำลัง มุ่งหน้ากลับกรุงเทพครับผมกว่าจะไปถึงกรุงเทพก็นู่นแหละมั้ง ประมาณ สี่โมงห้าโมงถึงกี่โมงก็ช่างครับ <laughs> ไม่มีงานแล้วถึงเร็วก็ ถึงเร็วก็ได้พักเร็วนะครับถึงเร็วก็ได้นอนเร็ว <laughs> นอนรอเจ้านาย ถ้าถึงช้าก็ <laughs> ได้นอนน้อย ไปครับไป สบี เอ้ยถึงออฟฟิศแล้วครับเพื่อนๆโอ้ยบ่ายสามกว่าละบ่ายสามสิบเจ็ด โอเค เดี๋ยวก็ ไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้ก็นอน <laughs> นอนนอนนั่งนั่ง รอเจ้านายเลย รอเจ้านายลงอีกรอบหนึ่ง เจ้านายจะลงก็น่าจะประมาณนู้นนะครับ ทุ่มหนึ่งหกโมง หกโมงขึ้นไปนู่นนะครับเจ้านายเจ้านายตาม ก็มีเวลาพักอีกประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะ โอเคครับผม โอ้ยเสร็จงานวันนี้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน ไปเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ทำงานอีกกี่วันทั้งหมด สองวันสามวันเนาะ ทำถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับเดือน วันที่สองก็หยุดเลยนะครับผม ไปครับเดินทางกลับบ้านกัน เออ จะถึงบ้านแล้วครับเพื่อนโอ้ยมืดเลย ก็เดี๋ยวแวะ เติมน้ำมัน สักแป๊บหนึ่งครับเพื่อนเพราะว่า พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องเติมนะเติมไว้ตอนกลางคืนเลยดีกว่า ก็อาทิตย์หนึ่งก็อาทิตย์ละ อาทิตย์ละร้อยห้าสิบน่าจะได้นะครับเพื่อนร้อยห้าสิบบาท <laughs> เติมร้อยห้าสิบบาทนี่วิ่งได้ ไม่แน่ใจครับเพื่อนไม่ไม่น่าจะถึงอาทิตย์หรอกครับน่าจะ สามวันหรือเปล่าครับสามวันหรือสองวันเนี่ยเติมน้ำมันทีหนึ่ง <laughs> รู้สึกว่าคันนี้เปลืองนะครับเพื่อนไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่ครับ คันซูซูกินั่นประหยัดไปเยอะเลยครับ <laughs> ซูซูกินั้นเติมร้อยหนึ่งนั้นน่าจะได้ประมาณสัก อ่าสามวันน่าจะได้ซูซูกิ แต่ว่าใช้ พี ซี เอ็กซ์ นี่ร้อยห้าสิบบาทนี่ <laughs> น่าจะได้ประมาณสักอ่า สองวันสองวันสามวันนะครับเป็นเก้าหนึ่งลิตรเท่าไหร่ไม่รู้ครับ เติมเก้าหนึ่งสักร้อยห้าสิบ